วันนี้ออกจากโตด่านซ้ายแล้วออกจากอำเภอด่านซ้ายแล้วเฮาสิไปต่อที่อำเภอนครไทยพี่น้องเอ๋ย โอ้สิฮอดง่ายบ่เนาะมา จากด่านซ้ายไปนครไทยวิทย์จากด่านซ้ายน้อยเดียวเด้อสิเจอโค้งหักศอกโอ้ยอันนี้เป็นจุดอันตรายพอสมควรถ้าผู้ใดบอกคุณทางแล้ว ต้องคอยไปคอยมาพี่น้อง นั่นล่ะคอยสิพาไปเบิ่งเด้อมองโค้งหักศอก อุ้ยหลังเดียน งอไล่ อุ้ยเจ็บเป็นตีเข่าพวกเราค่อยว่านะ เนาะจะว่าบ่ <coughs> โค้งไล่แน่
บ่หักซอกแม่นบ่
นู่นหักศอกตีเข่าพร้อม
นักไปทางตีเข้าพุ่นเนาะ เขายังบอกว่าโค้งตีเข้าพุ่นนะ
<laughs> ยานมันจุก ยานเป็นตะยาน เนี่ย เข้าสู่ถนนโง่เงียวแล้วก่อนนี้นะ
ถนนยังเกาะ
ถนนโง่เงียว
อ๋อตายละ
มันโคตรเน่
โคตรโค้งเนาะ
คือบักโง่เงียวเนี่ยเนาะ
พี่น้องกินยาเกวินเหรอเบิ่งคลิปนี้น่ะ
โอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะพี่น้อง สิแล้วเราเป็นเมียงผู้เมียงผ้าเนาะ
ต้องเก่งเด้อ
ขับรถขับป่าก็คอยไปคอยมาพี่น้อง
ขับรถขับลาต้องระมัดระวังต้องคอยไปคอยมา
เราคือดอกเฮาก็ได้บ่เคยขับจากเทลานะเป็นจังไดก็บ่รู้
บังคับยากอยู่นะรู้แต่พอค่อยขึ้นมาได้ดอกลานะว่าตัวใหญ่แอวห้างแล้วลานฮะ
บ่ฮอดง่ายแท้เนาะโค้งหักซอกตีเข่าเนาะ
เนี่ยเนี่ยฮอดแล้วเนี่ย
ฮอดแล้วนึ
เออจะขึ้นไป
กำลังเนาะกำลังเนาะ
เราต้องใส่เกียร์ต่ำ
ต้องใส่ความสนานสูงก่อนพี่น้องนี้นะ300 เมตรอย่างว่า300 เมตร นครไทยจักกิโล42 กิโลไปนครไทย42 กิโล โอ้พุ่นนะขนาดอันข้างทางก็ยังลมไปแล้วพี่น้อง โอ้ตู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  โอ้เอาดีๆเด้อเอา
โอ้ค่อยแน่นอนก็ค่อยชำนาญ ค่อยมาดู
โอ้ยโค้งเติบพี่น้องนี่นะ
พวกนะผู้เก่งกว่าค่อยก็ยังมีอยู่พวกนะ
ป๊าดแสงเฮาเซยอะ
แซงค่อยเชยเนี่ย
ทะเบียนอุตรดิตถ์เพิ่นคุ้นทางเนาะเพิ่นเคยไปเคยมาเนาะ
เก่ง เออ คนไข่ไก่
คนไกลๆเว้อ
เพราะว่าเห็นรูปไข่ไก่ในอยู่รถแล้วนะ
อย่าไปแหนมไรเจ้าแหนมถนนเพีย
คนกระเบิงถนนอย่างเต็มที่ ว่าโค้งจังแหนว
โอ้ขับจังขับจังพี่น้อง
ปลอดภัยไว้ก่อนเด้อคอยไปคอยมาเด้อพี่น้องปลอดภัยเลย
ค่อยไปค่อยมาค่อยไปค่อยมาแต่ว่าคันนี้แซงรถเถอะ เพิ่นคอยโพดนะเว้ย
คอย โพดเนาะ
<coughs> ใส่เกียร์ต่ำเนาะ
ใส่เกียร์ต่ำ
คันเกียร์สูงแล้วมันก็สิเข็มพี่น้อง เกียร์ต่ำ
คันเกียร์สูงก็ได้ยืดคอเนาะ
โอ้อีก41กิโลฮอตนครไทย คันเวียดโค้งนี่ไปก็ค่อยไปค่อยมาได้ยี่หรอกพี่น้องเนี่ยมันสินักแต่โค้งออกแก๊กตัวด้านซ้ายใหม่ๆนี่แนว นี่นะนี่นะ แล้วมันนี่กว่าสิพอบ้านคนนี่ก็ไกลเติบก่อนนี้นะ โอ้เนาะก็ย้อนเพิ่นมาอยู่ดอกไผ่เลยเฮานี่ก็ได้ เป็นคนผู้คนผ้าเนาะ เป็นคนมักอยู่มองสูงพี่น้อง เฮาบ่ชอบก้มหัวให้ไข่ครับผม
เขาชอบวินเนาะ
ชอบวิน
ขึ้นภูเขาก็วิน
เอาไปอาจสิไอไปนะเด้อพี่น้องเพราะว่าสุมค่อยน่ารักทุกคน
เอียง
I love you เลยนะ
ว่าดี
โอ้นะโค้งอีกแล้วว้าบักลักไหลนะพะนะ อันมองหลายๆนะบุ๊บเป็นปนายกับเจรถซนเนาะ อุ้ยอันนี้ก็หักซอกอีกหักหนึ่ง อุ้ยพี่น้อง เห็นบอกเขาบอกให้คอยไปคอยมานะ สิก็ ว่าแม่นเบิดกับบ่เบิดว่าแม่นวิทย์กับบ่วิทย์โค้งน่ะหลายเก่ง
ก็
ว่าแม่นค่อยวินละติพี่น้องแม่นค่อยวินละติ
เบิดแล้วล่ะบัดนี้เบิดแล้ว
โอ้ย จะได้เป็นก๋วยต้นเตียนต้นเตียนซะได้บุญนี้นะ เบิ่งแต่โทรศัพท์ก็กระเงือกนางเงือกลังอยู่
เบิดแล้วบัดนี้โค้งมันเบิดแล้ว
บ่แท้เว้ย
เออมีแต่โค้งน้อยๆแล้วบัดนี้เอาเหยาะแอะแยะ
มันแท้เถอะ
เรามาขายลอตเตอรี่ผู้ใดเลยไปจอดอยู่หน้าผ้างั้น ขายลอตเตอรี่กันเลย
เรา เสาเมียวินกับบ่จัก
ค่ายลูกเสือ
โอ้ขายลูกเสียติ
ดีรักษา
เจ้าบ่ต้องแนมไล่ก็ได้เดี๋ยวจะแนมทางคุณนะ
เออเขาก็อยากเบิ่งหันเบิ่งนี้นะเฮ้ย
โอ้ย ก็สิเบิ่งเฮียหรอก ถ้าเบิ่งคลิปค่อยแล้วก็แล้ว ถนนดีแล้วถนนดีแล้วพี่น้อง เสาเมียจักหน่อยกัน โอ้แต่เวนมันแง่พี่น้องมันก็เลยสิเป็นเส้นมืดๆแดงจักหน่อยเด้อนี่นะ คันไปทางซ้ายนี่ไปน้ำนาวเนาะ
เออ
นี่ เมียนบ่แยกน้ำนาวเนาะ
ไปบ้านยังก็ล่ะเขาเคยไปเป็นพิธีกรอยู่ก็พี่ จำได้บ่ตะกี้ตอนนั้นเป็นบ่าวน้อยนะพี่
อันตรงไปนี่เป็นนครไทยพี่น้อง
เข้าเขตนครไทยแล้ววะเนี่ยแม่นบ่
บ่หันฮอดแต่ว่า
บ่วันนี้ฮอดแท้บ่
โอ้ยกว่าสิพ้อบ้านคนนี่โดนเติบพี่น้อง มีแต่ภูแต่ผามีแต่ป่าแต่เขา โอ้ยคันเจ้าเป็นอิหยังกลางทางนี่ยากเด้อแถวนี้นะ หาบ้านคนยาก ฉะนั้นแล้วแนวอยู่แนวกินให้ติดรถติดลาไว้มาทางนี้นะ
เออห่อมั่มห่อเมิ่มห่อมา
เออ
ไปกินกลางทางได้น่ะเนาะ มักพริกดิบ ข้าวเหนียว
อ๋อแต่ข้าวเหนียวก็ได้ไปแวะซื้อเกียร์อยู่บ้าน
เออนี่เฮาอีผ่านบ่เกียร์พันปีก็
เออเกียร์บ่เกียร์พันปี
เออเค็มจังแนวเค็มมาพันปีแล้ว
โอ้ว่าแม่นวิดโค้งแล้วก็ยังมีโค้งเล็กโค้งน้อยอยู่บ่เซาเนาะ ออกจากด่านซ้ายมาค่อยว่าแม่น10 โลแล้วบ่ทันเห็นเฮียนคนแท้พี่น้อง เห็นแต่ภูแต่ผาเห็นแต่ไฮ่ข้าวโพดไฮ่บักใหญ่ โอ้ นครไทยอีก33 กิโล ภูเขาหน่วยบักใหญ่บักเตอยู่ข้างหน้าพวกพี่น้อง
แม่เขตนครไทยแล้วนี่ปะเนี่ย
อันนึง
อ้าว
เออนี่ปั่นกันแล้วทีนี้นะ
ปั่นกันแล้วเนี่ยมันเนี่ยข้ามสะพานนี้ไปนะ นครไทยนี่นะเห็นบ่
นครไทย
เขตอำเภอนครไทยนะเห็นบ่ เอาห้วยเนี่ยเป็นเขตแดน
ปั่นแดนกันตรงนั้นติ ใช่ข้ามห้วยไปก็เป็นคนละจังหวัดโลดเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ภาคเหนือก็เนี้ย
ภาคเหนือติ
เออพิษณุโลกก็เรียกว่าเป็นภาคเหนือแล้ว
อันนึง สบายดีเจ้า
เจ้า
ปลูกโกยหลายเนาะ
ผู้โกยขึ้นเข้าลงห้วยกินโกยหน่อยเดียว
ข้าวโพดก็หลายพี่น้อง นี่ดินแดนนครไทยแล้วนะ บ้านแรกจากบ้านหยังนะ ลืมอ่านชื่อบ้าน
บ้าน